เอาละได้ ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว หกโมงเย็นนะหกนาที ขาไปนี่เอ้ขากลับนี่ ก็จะมี สัมภาระ จะหลบไหม ถือไปให้ก็ได้ มันหนักมัน ค่อยๆไปขากลับอาจจะใช้เวลานิดนึง ก็จะค่อยๆกลับ พระอาทิตย์ตกดินนี่ไปนั่งแถวบึง บึงหนองโคตรบึงแก่นนครบึงทุ่งสร้าง ปึ๊บโอ้ เออ ผมจะดูความนิ่งของมันด้วยนะเพราะว่าอันนี้มันเป็น เอ่อ ใช้ระบบกันสั่นที่เป็นซอฟต์แวร์นะเป็น HyperSmooth ของเขาอะนะ แล้วก็ถ้าเป็น ตอนกลางวันเนี่ยแดดจัดๆหรือว่ามีความสว่างมากๆเนี่ย HyperSmooth ก็จะทำงานได้ค่อนข้างดีเพราะว่ามันจะใช้การเปรียบเทียบภาพเนี่ยมันใช้ซอฟต์แวร์มันไม่ได้ใช้ฮาร์ดแวร์แบบไม้กันสั่นถ้าไม้ไม้กันสั่นเนี่ยมันจะใช้เป็นแบบเอ่อ มันใช้เป็นแบบอนาล็อกนะมันมันจะใช้พวกมอเตอร์มาบังคับนะมาควบคุมไม่ว่าจะมืดหรือสว่างแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะ ใช้ เอ่อมันก็จะแทบจะไม่มีผล กับกับความนิ่งของไม้กันสั่นนะเพราะว่ามันถ้าเขาเรียกว่า ถ้าถ้าจะเรียกมันก็คือเป็นลักษณะเป็นอนาล็อกอะเป็นเป็นใช้แกนของมอเตอร์ควบคุมกันนะสามแกนนะ three axis นะแต่ว่าถ้าเป็น กล้องแบบ GoPro แบบอย่างนี้ที่ผมใช้อยู่เนี่ย มันจะไม่ใช้กันสั่นแบบเอ่อที่ใช้เป็นลักษณะเป็นอนาล็อกแบบเป็น เป็นมอเตอร์ มันจะไม่ใช้แบบอย่างนั้น แต่มันจะใช้เป็นแบบ ซอฟต์แวร์ซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะเอาภาพที่ได้เอามาประมวลผลแล้วก็คำนวณออกมานะดังนั้นเนี่ยการที่มันใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยถ้ามัน ถ้ามันมืดเนี่ย ภาพมันก็จะ ความความเอ่อชัดเจนของภาพนะที่มันจะเอามาเปรียบเทียบนะ มันก็จะ รายละเอียดมันก็จะลดลงใช่ไหม ดังดังนั้นในการที่จะเอามาเปรียบเทียบอ่ะมันก็จะทำให้ประสิทธิภาพมันลดลงเป็นเรื่องปกติของการใช้ซอฟต์แวร์ นะ มันก็เหมือนกับตาเรามองเห็นนั่นแหละถ้ามันมืดกับมันสว่างเนี่ยถ้ามันสว่างเราก็มองเห็นได้ชัดเจนนะมั้ยถ้ามันมืดเริ่ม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 มืดอย่างเงี้ย มันก็จะมองเห็นได้ เอ่อ ประสิทธิภาพลดลดลงนะ อันนั้นเป็นลักษณะเดียวกันเลย นะการใช้ซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์ ก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ย เอ่อมันก็จะเป็นลักษณะเชิงเอ่อ เอ ไอ นั่นแหละ หรือหรือเขาเรียกเขาสมัยก่อนเขาเรียกว่า image processing image image ก็คือรูปภาพนะ รูปภาพนะถ้าทุกวันนี้มันก็รวมถึงวิดีโอด้วยวิดีโอมันก็คือ เอ่อมันก็เอาภาพ มันก็เอาภาพวิดีโอแหละที่มันเป็น ภาพเคลื่อนไหวแหละ image นะ processing ก็คือการประมวลผล เอารูปภาพมาประมวลผลนะ นะ ถ้าปัจจุบันเขาก็เรียกว่าเป็นระบบ เอ ไอ นะ Artificial Intelligence นะ นะ เดี๋ยวนะอุ้ย นะระบบมันสมองอัจฉริยะเขาอะ อ๋อ นี่ก็โอ้โห กล้องนี่ถือค่อนข้างง่ายหน่อยนะ GoPro นี่จบเลยผมว่าจบแล้วจบตอบโจทย์ละ อือ
บัดนี้เขาบัดนี้ห้องเจ้าของมันเป็นสองคน
เออบัดนี้ไปกำคอไอ้มันบ่เนี่ย
นะฮะมันก็จะเป็นนี่นะฮะ เอ ไอ นะ ก็สะดวกเลย Artificial Intelligence นะ ภาษาไทยเขาใช้ว่าอะไร ปัญญาประดิษฐ์ <laughs> ลืมไปแล้ว เรียกแต่ตัวย่อมากเกินไปก็ทำให้เราลืมตัว ตัวเต็ม <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเป็นอันเข้าใจกัน ว่า เอ ไอ มันก็คือแบบ ระบบ เอ่อ ระบบอัจฉริยะนะการรู้จำอะไรก่อน <laughs> recognition อะไรพวกนี้ เอาเอาแบบภาษาชาวบ้านนะ คือว่าเป็น เป็นความฉลาดของมันนะนะอ่าที่มันสามารถรู้จำแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบได้อะโอเค แต่จริงๆมันก็เกิดจากมนุษย์นี่แหละมนุษย์เป็นคนคิดขึ้นมานะ แล้วก็ป้อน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 เข้าไปแล้วก็ พอตอนหลังนี่มันพอมันประมวลผลได้ค่อนข้างเร็วนะ เออ แต่ก่อนมันจะประมวลผลช้าใช่ไหม image processing จะประมวลผลช้าใช่ไหม ด้วยด้วยความที่คอมพิวเตอร์มันแรงขึ้น ซี พี ยู มันเร็วขึ้นหน่วยความจำมันมีมากขึ้น เทคโนโลยีมันก้าวหน้าขึ้น มันก็ทำให้มันประมวลผลได้เร็ว Big Data หรือว่ามี Data หรือว่าข้อมูลจำนวนมากอย่างเงี้ยเอามาประมวลผลได้รวดเร็วอย่างเงี้ย โอเคถึงแล้ว เจอกันใหม่ครับ